สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST เออ เคยได้ยินไหม เรื่องของตะกรุดสะกดวิญญาณ ของขลังโบราณที่เขาว่ากันว่า ขลังนักขลังหนา ขนาดผีเฮี้ยนเฮี้ยนยังสงบ แค่เห็นตะกรุดเท่านั้นล่ะ ถึงกับหลบเงียบไม่กล้าโผล่หน้า เรื่องนี้ผมจะเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของหลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพ พระเกจิชื่อดังของนครสวรรค์ ที่ท่านไม่ได้มีดีแค่เรื่องยิงไม่เข้า ฟันไม่ออก แต่ยังมีเครื่องรางสำคัญอย่างตะกรุดสะกดวิญญาณ ที่แม้แต่ผู้คนในยุคนั้นก็ยังเล่าขานต่อกันว่า ขลังนัก แรงนัก บางคนเอาไว้ติดตัวเวลาไปป่าช้า บางคนใช้ตอนเฝ้าศพ บางคนถึงกับว่าแค่เอาตะกรุดนี้วางไว้ใต้ศพ วิญญาณก็ไม่กล้าโผล่มารบกวน แต่คำถามก็คือ ตะกรุดแบบนี้มันมีจริงเหรอ แล้วหลวงพ่อเดิมท่านสร้างไว้ทำไม เคยมีคนเจอของจริงไหม ที่ใช้สะกดวิญญาณผีได้จริงๆน่ะ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักเรื่องนี้กันครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของหลวงพ่อเดิมกับตำนานตะกรุดสะกดวิญญาณ ใครกลัวผี ใครเคยเจอของแปลกๆ อย่าฟังคนเดียวนะ เดี๋ยวคืนนี้หลับไม่ลง หลวงพ่อเดิมพุทธสโร ท่านเป็นพระเกจิผู้มีชื่อเสียงมากในภาคเหนือตอนล่าง โดยเฉพาะในจังหวัดนครสวรรค์ วัดของท่านชื่อว่าวัดหนองโพ ตั้งอยู่ในตำบลหนองโพ อำเภอตาคลี ชื่อวัดอาจดูธรรมดา แต่บารมีของหลวงพ่อไม่ธรรมดาเลยครับ คนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ยังเล่ากันไม่ขาดปาก ว่าสมัยก่อนถ้ามีใครไปทำไร่ทำนา แล้วเจอผี เจอของ เจอคุณไสยก็ต้องขับรถควายมาไหว้หลวงพ่อ ขอของดีติดตัวกลับไปสักชิ้น โดยเฉพาะตะกรุดของหลวงพ่อนั้นขึ้นชื่อมาก ไม่ใช่แค่คงกระพันชาตรี แต่บางรุ่นมีอานุภาพสะกดวิญญาณได้ด้วย บ้านเมืองยุคนั้นยังเป็นแบบชนบท กลางวันก็ทำนา กลางคืนเฝ้าศพ บางบ้านอยู่ติดป่าช้า บางคนเป็นหมอผี เป็นหมอคุณ มีเรื่องของภูต ผี ปีศาจ วิญญาณเฮี้ยน ให้เล่าขานกันไม่รู้จบ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ป่าช้าแถวบ้านหนองโพขึ้นชื่อว่าเฮี้ยน มีเรื่องเด็กวิ่งเล่นตอนกลางคืน หายเข้าไปในความมืด มีศพเผาไม่ไหม้ มีเสียงคนร้องกลางดึก มีบ้านหลังหนึ่งที่ต้องย้ายออกทั้งครอบครัว เพราะได้ยินเสียงคนเคาะประตูทุกคืน หลวงพ่อเดิมไม่ได้แค่เป็นพระธรรมนาที่สวดมนต์ทำวัด แต่ท่านเป็นทั้งหมอยา เป็นนักปราชญ์และเป็นนักปฏิบัติผู้เชี่ยวชาญเรื่องวิญญาณและภูตผี ชาวบ้านเล่าว่าท่านเคยถูกเรียกไปช่วยสะกดวิญญาณเฮี้ยนที่เข้าแทรกคนจนคุมตัวไม่อยู่ทำลายบ้านพังทั้งหลัง ตอนที่หลวงพ่อท่านยังหนุ่มๆ เคยเดินธุดงค์ไปทั่วป่าเขาลำเนาไพร ไปถึงดงลึกของพิจิตร กำแพงเพชร อุทัยธานี เจอทั้งสัตว์ป่า ทั้งโจร และผี เรื่องที่ได้พบเจอในป่าท่านไม่ค่อยพูดมาก แต่ลูกศิษย์ที่ติดตามรู้ดีว่าท่านมีของดีที่ไม่เปิดเผยให้ใครรู้มาก หนึ่งในนั้นก็คือตะกรุดสะกดวิญญาณที่ท่านทำจากตะกั่วนม ตะกั่วโบราณจากจารึกพระคาถาสายพุทธาคมท่อสะกด เวลาท่านทำ ท่านจะนั่งสมาธิบริกรรมคาถากำกับจิต แน่นนิ่งไม่ไหวติงเป็นวัน จนศิษย์บางคนเห็นแสงออกจากร่างหลวงพ่อตอนกำลังจารตะกรุด แต่กว่าท่านจะมาสร้างตะกรุดนี้มันมีเหตุมีที่มา จากเหตุการณ์ที่บ้านนางสาย แม่ม่ายวัยกลางคนที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน สามีของนางตายเพราะโดนฟ้าผ่าตอนออกไปกลางทุ่ง แต่หลังจากนั้นทุกคืนนางก็ฝันเห็นผัวเดินกลับบ้าน ร้องไห้ขอเข้าไปกอด ลูกๆก็เริ่มป่วยเป็นไข้หนักขึ้นเรื่อยๆ จนล้มหมอนนอนเสื่อ หมอผีในหมู่บ้านลองมาแก้ก็ทำไม่ได้ เรียกพระก็แล้ว จุดธูปก็แล้ว แต่ไม่หายแถมเหมือนจะหนักขึ้น สุดท้ายคนทั้งบ้านต้องมากราบหลวงพ่อเดิมขอให้ท่านช่วย เรื่องทั้งหมดมันเริ่มตรงนี้ครับ คำถามก็คือ หลวงพ่อเดิมท่านจะทำยังไง แล้วตะกรุดที่ว่านะตัวละครที่สำคัญในเรื่องนี้ เริ่มต้นจากนางสาย หญิงม่ายวัยกลางคน บ้านอยู่ท้ายหมู่บ้านหนองโพ สามีชื่อพ่อชิด เป็นชาวนาขยันขันแข็ง ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรักครอบครัว แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับเขา วันนั้นพ่อชิดออกไปนาแต่เช้ามืด ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตก เพื่อนบ้านห้ามแล้วว่า มันจะฟ้าผ่านะไอชิด รออีกวันเหอะ แต่พ่อชิดว่า กลัวอะไรฟ้า มีร่มมีหมวก เดี๋ยวก็เสร็จละ ไปครับ เดินไปกลางทุ่ง ขึ้นไปบนคันนา ยกจอบหวดหญ้า ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เสียงฟ้าร้องเปรี้ยง ฟ้าสาแลบลงกลางทุ่งแบบไม่ให้ตั้งตัว พ่อชิดล้มลงตรงนั้น ศพไหม้เกรียม เสื้อขาดเป็นรูๆ กลิ่นเหม็นไหม้ลอยมากับลม ชาวบ้านที่เห็นศพยังสะอึกสะอื้น งานศพจัดแบบเรียบง่าย แต่แปลกตรงที่ เผาแล้วศพไม่ยอมไหม้ ไฟลุกแดงๆ แป๊บเดียวก็มอด ชาวบ้านว่ากันว่า พ่อชิดน่าจะตายผิดธรรมชาติ วิญญาณยังไม่ไปไหน หลังเผาเสร็จ คืนแรก นางสายฝันเห็นผัวกลับมา นั่งขอบเตียง น้ำตาไหลพราก ร้องบอก ฉันหนาว ฉันหนาวมาก ขอเข้าไปนอนด้วยหน่อย นางสายสะดุ้งตื่น ใจเต้นแรง แต่ไม่กล้าบอกใคร คืนต่อมา ลูกคนเล็กป่วยกระทันหัน อยู่ดีๆ ก็พูดลอยๆว่า พ่อมาแล้ว พ่อมายืนดูอยู่ข้างฝา คำพูดแบบนี้ทำให้ชาวบ้านที่เคยได้ยินเรื่องผีวิญญาณ เริ่มซุบซิบกันไปทั่ว ไอ้ชิดมันยังไม่ไปไหนแน่ๆ คนตายเพราะฟ้าผ่าแบบนี้ เขาว่ากันว่าผีแรง ต้องหาหลวงพ่อเดิมมาช่วยแล้วล่ะ ในขณะเดียวกัน ที่วัดหนองโพ หลวงพ่อเดิมกำลังนั่งสงบอยู่ในกุฏิไม้ ท่านนั่งหลับตาไม่พูดจา แต่ดวงจิตของท่านรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติได้ก่อนแล้ว ศิษย์คนสนิทชื่อลุงยงเล่าว่า วันนั้นพระท่านไม่ยอมออกฉันเช้า ท่านบอกมีวิญญาณถูกฟ้าผ่าไม่ยอมไปไหน ต้องทำตะกรุดสะกด นั่นเป็นครั้งแรกที่ลุงยงได้เห็นหลวงพ่อเดิมนั่งจารตะกรุด ท่านใช้แผ่นตะกั่วนมโบราณ มือสั่นน้อยๆ แต่มั่นคง หลังจากเหตุการณ์ที่หลวงพ่อเดิม ฝังตะกรุดสะกดวิญญาณไว้ใต้ถุนบ้านนางสาย ทุกอย่างก็ดูจะสงบลงดี ไม่มีเสียงร้องไห้ ไม่มีฝันประหลาด เด็กๆหายป่วย คนในบ้านกลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่ความเงียบก็มักจะมาพร้อมกับความน่ากลัวซ่อนอยู่ เพราะความผิดปกติเริ่มกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ในบ้านนางสายแล้วนะครับ แต่เกิดขึ้นกับศาลาท่านน้ำหลังวัดหนองโพ ศาลาไม้เก่าหลังนั้นตั้งอยู่ริมบึง มีต้นไทรใหญ่ปกคลุมทั้งหลัง แต่ก่อนใช้เป็นที่พักคนเดินทาง พ่อค้าเกวียนหรือพวกที่มาค้างคืนรอทำบุญ หลังๆไม่มีใครกล้าไปนอนที่นั่นอีก เพราะว่า มีพระลูกวัดรูปหนึ่ง ชื่อพระอินทร์ บวชมาได้เพียงเจ็ดวัน คืนหนึ่ง หลวงพ่อเดิมท่านให้ไปนอนที่ศาลา เพราะกุฏิเต็ม คืนนั้นเอง พระอินทร์ตื่นมาช่วงตีสอง เห็นเงาคนยืนอยู่ตรงหัวบันได ตอนแรกนึกว่าเป็นชาวบ้านมาเข้าวัด เลยลุกขึ้นไปถาม แต่เงานั้นไม่พูดอะไร ยืนนิ่งอยู่ตรงเดิม พระอินทร์ว่า โยมมาทำอะไรดึกๆขนาดนี้ เงานั้นค่อยๆยกมือขึ้น แต่ไม่พูด แล้วจู่ๆก็หายไปกับตา พระอินทร์ใจเต้นแรง รีบเดินกลับเข้าในศาลา แต่พอกำลังจะนั่งลง เสียงฝีเท้าคนเดินรอบศาลาก็ดังขึ้น เหมือนมีคนสามสี่คนเดินวนอยู่ข้างล่าง เดินแล้วก็หัวเราะเบาๆ เสียงแหลม ฮิฮิฮิ เจ้ามาใหม่หรือ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงมนุษย์ พระอินทร์ถึงกับทิ้งกลด กระโดดออกมาจากศาลา วิ่งหน้าตื่นไปยังกุฏิหลวงพ่อ ร้องเสียงหลง ช่วยด้วย ผีหลอก หลวงพ่อเดิมไม่พูดอะไรเลย ท่านเพียงลุกขึ้น ใส่สบงอย่างสงบนิ่ง หยิบไม้เท้า เดินตรงไปยังศาลาท่านน้ำ ศิษย์วัดหลายคนรีบตามไป เพราะไม่เคยเห็นหลวงพ่อออกจากกุฏิกลางดึกมาก่อน เมื่อถึงศาลา ท่านหยุดอยู่ตรงบันได ยกมือขึ้นไหว้ต้นไทรใหญ่ แล้วพูดเบาๆ เจ้าที่ยังเวียนว่าย อย่าหลอกพระเลยนะโยม จากนั้นท่านเดินไปนั่งกลางศาลา หลับตานิ่ง ทุกคนเงียบ ไม่มีเสียงสวด ไม่มีคาถา มีเพียงเสียงลมเบาๆ พัดผ่าน เหมือนเสียงกระซิบจากอีกภพหนึ่ง แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงครืด ครืด เหมือนมีบางอย่างลากโซ่ขึ้นมาจากบึง เด็กวัดที่ชื่ออ้วนเห็นกับตาว่ามีเงาดำคลานขึ้นมาจากน้ำ รูปร่างผอมโซ ขาวซีด ไร้หน้า คลานมาอย่างช้าๆ ตรงไปที่หลวงพ่อเดิมที่ยังนั่งนิ่งอยู่ แต่พอเงานั้นเข้าใกล้ได้ไม่ถึงวา จู่ๆ ก็มีแสงบางอย่างแผ่ออกจากตะเบงมานของหลวงพ่อ หลังจากเหตุการณ์ศาลาท่านนาม ทุกอย่างในวัดดูจะกลับเข้าสู่ความสงบ หลวงพ่อเดิมกลับไปปฏิบัติธรรมตามปกติ พระลูกวัดก็เริ่มวางใจ เด็กวัดกลับไปวิ่งเล่นรอบลานเจดีย์เหมือนเดิม แต่คืนหนึ่งเกิดเรื่องที่ไม่มีใครลืม หลวงพ่อเดิมเริ่มฝันแปลกๆ ซ้ำๆติดต่อกันหลายคืน ท่านเล่าให้ลุงยงฟังว่า ฝันเห็นผู้หญิงชุดไทย ร้องไห้ บอกว่าช่วยลูกเราด้วย แปลกตรงที่ในฝันท่านไม่ได้อยู่ในวัด แต่กลับไปอยู่ในยุคสมัยกรุงเก่า รอบตัวเป็นวังเก่าเจดีย์หัก เช้าวันถัดมามีชาวบ้านชื่อป้าบัวผัน วิ่งมาหาท่านหน้าแตก บอกว่าเมื่อคืนหลานสาววัยเก้าขวบของแก นอนละเมอ พูดซ้ำว่า ตะกรุดอยู่ใต้โบสถ์ไปเอามา มันจะตื่น มันจะลุกขึ้นมาอีกแล้ว ทุกคนฟังแล้วขนลุก เพราะใต้โบสถ์เก่าไม่มีใครกล้าเข้าไป ตั้งแต่สมัยสงครามพระและลูกศิษย์ไปเปิดพื้นใต้โบสถ์ในวันรุ่งขึ้น และเมื่อเริ่มขุด กลิ่นเน่าก็ลอยขึ้นมา ทั้งที่ไม่มีศพ ไม่มีอะไรเน่า แต่กลิ่นนั้นเหม็นคลุ้ง จนพระบางรูปถึงกับอาเจียน ใต้ผืนโบสถ์มีห่อผ้าดำเก่าๆ มัดด้วยเชือกปอ กรอบและเปื่อย หลวงพ่อหยิบขึ้นมาช้าๆ และเมื่อคลี่ออก ข้างในมีตะกรุดดอกหนึ่ง ขนาดใหญ่เท่าข้อมือ หลายจานแน่นจนไม่มีใครแตะต้อง เด็กวัดบางคนร้องไห้ บางคนล้มพับไปกับพื้น ลุงยงเล่าว่า เขาเห็นเงาดำลอยวนรอบๆหลวงพ่อเดิม แล้วแทรกเข้าไปในตัวหลวงพ่อ จนท่านสะดุ้งเล็กน้อยที่ตายตอนสงคราม เขาไม่ได้ถูกเชิญ เขาถูกลืม และถูกสะกดไว้ด้วยตะกรุดนี่ ใครกล้าเข้าไปข้างใน เช้าวันถัดมา ท่านออกมาด้วยใบหน้าซีดและพูดเพียงสั้นๆว่า เขาสงบและมีเพียงท่านเท่านั้นที่รู้วิธีปลุกหรือสะกดตะกรุดนั้นอีก หลังจากหลวงพ่อเดิมสะกดเงาทมิฬใต้โบสถ์ไว้เรียบร้อย ท่านก็เริ่มเก็บตัว ไม่ออกบิณฑบาต ไม่รับกิจนิมนต์ นั่งสงบอยู่แต่ในกุฏิไม้เก่าๆหลังเดิม บางวันลุงยงยังเห็นหลวงพ่อพูดอยู่คนเดียว เหมือนคุยกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน แต่พอถามท่านกลับยิ้มเบาๆ แล้วตอบว่า คุยกับโยมที่เคยมาขอให้ช่วย ลุงยงยังจำคำพูดหลวงพ่อได้ดี คนเราแม้ตายไปแล้ว ถ้าจิตยังทุกข์ ยังผูก ยังอาฆาต ก็จะวนเวียนอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหน ไม่หลุดพ้น วันหนึ่ง มีพระนักเรียนธรรมะจากกรุงเทพมาที่วัด ชื่อพระมหาเปรม มาจาริกแสวงบุญและศึกษาประวัติพระเกจิ ท่านมาขอกราบหลวงพ่อเดิม และได้คุยกันนานหลายชั่วโมง จนได้ความลับสำคัญบางอย่างจากหลวงพ่อ ซึ่งไม่เคยบอกใครมาก่อน หลวงพ่อเดิมเล่า สมัยท่านยังเป็นเณร เดินธุดงค์ไปที่เมืองเก่าแห่งหนึ่ง ตอนนั้นได้พบนักพรตเฒ่าผู้มีวิชาสายโบราณ นักพรตท่านนั้นมอบสูตรสะกดวิญญาณให้หลวงพ่อ พร้อมกับตะกรุดดอกหนึ่งที่เขาเรียกว่าตะกรุดอาฆาต ตะกรุดดอกนั้นไม่ใช่ของที่ใช้เพื่อคุ้มครอง แต่ใช้สะกดดวงจิตที่ยังวนเวียนไม่ยอมไปผุดไปเกิด เรียกง่ายๆว่าเป็นตะกรุดที่สาปให้หยุด หยุดความเคลื่อนไหว หยุดการวนเวียนของวิญญาณเฮี้ยน หลวงพ่อรับมาแต่ไม่เคยคิดจะใช้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ระหว่างสงครามอินโดจีน มีทหารนายหนึ่ง ชื่อร้อยโทชวลิต พาคนมาฝังศพไร้ญาติใต้โบสถ์วัดหนองโพ โดยไม่บอกใคร ว่ากันว่าในกลุ่มศพนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นสายข่าว ถูกฆ่าทิ้งเพราะเข้าใจผิด ก่อนตายเธออาฆาตแรงมาก ถึงขนาดที่ศพของเธอไม่เน่าและมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้กลางศพเน่าๆ เธอถูกฝังในช่องลับใต้โบสถ์โดยไม่มีแม้แต่ชื่อ เวลาผ่านไปหลายสิบปี วัดหนองโพยังคงตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนสายเดิม แต่โบสถ์หลังเก่ากลายเป็นเพียงโบราณสถาน คนรุ่นใหม่อาจเดินผ่านโดยไม่รู้ว่า ใต้พื้นดินนั้นเคยมีวิญญาณที่ถูกลืม เคยมีเงาทมิฬที่ไม่ยอมไปไหน และเคยมีหลวงพ่อเดิมที่นั่งเงียบๆในความมืด เพื่อปลอบโยนวิญญาณนั้นด้วยเมตตาและการให้อภัย เรื่องของตะกรุดสะกดวิญญาณอาจฟังดูเป็นตำนาน แต่กับคนที่เคยเจอ เคยฝัน เคยเห็นกับตา มันเป็นความจริงที่ฝังอยู่ในใจไม่มีวันจาง ตะกรุดดอกนั้นไม่เคยมีใครได้เห็นอีก มันอยู่ใต้ฐานพระ ใต้โบสถ์ ใต้ผืนดิน แต่มันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อโชว์หรืออวดอ้าง มันมีไว้เพื่อเตือนให้คนรุ่นหลัง อย่าลืมคนตาย อย่าปล่อยให้วิญญาณผู้ไร้เสียง ต้องร้องขอความเป็นธรรมในความมืด ลุงยง ผู้เป็นศิษย์คนสุดท้ายที่เห็นหลวงพ่อจารตะกรุดด้วยตา ตอนแก่เฒ่าเคยพูดไว้ประโยคหนึ่ง ของขลังน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่ของ มันอยู่ที่ใจคนใช้ ใจใครมีเมตตา ของจะขลัง แต่ใจใครมีโทสะ ต่อให้มียันพันแผ่น ผีก็ไม่กลัว ทุกวันนี้ศิษย์รุ่นหลังยังมากราบรูปหล่อหลวงพ่อเดิม บางคนยังพกตะกรุดรุ่นเก่า บางคนก็เอารูปใส่กระเป๋าสตางค์ แต่สิ่งที่หลวงพ่อเดิมทิ้งไว้ ไม่ใช่แค่พระเครื่อง แต่คือคำสอนที่แฝงอยู่ในทุกคาถา จิตที่หลุดพ้นคือจิตที่ไม่ผูก ไม่พยาบาท ไม่อาฆาต ต่อให้ตะกรุดขลังแค่ไหน ถ้าใจยังเคียดแค้น ก็ไม่มีวันสงบ ผมอยากฝากไว้แบบนี้ครับ เรื่องวิญญาณไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือบทเรียนให้เราเข้าใจว่า คนเราตายแล้วยังต้องการความเมตตาเหมือนตอนเป็น แม้จะไม่มีลมหายใจ แต่ความรู้สึกก็ยังอยู่ ฟังจบแล้วอย่าเพิ่งลบหลู่ อย่าเพิ่งหัวเราะแล้วคิดว่าไม่มีหรอกผี บางทีผีไม่ได้ต้องการหลอก แต่อยากให้เรารู้ว่า เขายังอยู่ อยู่ตรงนั้นในความมืดที่ไร้เสียง รอแค่ใครสักคนจะระลึกถึงเขาบ้าง หลวงพ่อเดิมท่านเคยพูดเบาๆว่า ผีเฮี้ยนก็เหมือนคนเจ็บใจ ถ้าฟังเขาเราก็เข้าใจ ถ้าเข้าใจเราก็ให้อภัย ถ้าให้อภัยทุกอย่างก็สงบเอง ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ขอให้ทุกท่านอยู่กับความสงบ อยู่กับแสงสว่าง หมั่นระลึกถึงผู้ล่วงลับด้วยเมตตา แล้วคุณจะไม่กลัวผีอีกเลย เรื่องที่คุณเพิ่งฟังจบไป อาจเป็นแค่ตำนาน หรือบางทีอาจยังคงมีใครบางคน เฝ้ามองอยู่ในเงามืดของความทรงจำนั้นเสมอ หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่ในเรื่องเล่า PODCAST ที่ที่เรื่องลึกลับจะยังเล่าต่อไปในความเงียบ